นี่ครับมาว่ากันด้วยเรื่องของที่ฉีดตูดนะครับ ผมก็เกิดความสงสัยครับว่าผมเนี่ยทำถูกไหมเพราะปกติเนี่ยก็ทำคนเดียวนะคือหลังเสร็จกิจแล้วเนี่ยผมฉีดจากด้านหน้าเพื่อไปทำความสะอาดเคยลองเข้าจากด้านหลังแล้วครับแล้วรู้สึกว่ามันคุมทิศไม่ค่อยได้น้ำมันกระจายมากไปวันนี้นะครับนั่งไถเฟซอยู่ครับแล้วก็เห็นรูปนี้ครับ น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับทั้งที่ฉีดจากด้านหน้าและฉีดจากด้านหลังคือในรูปเนี่ยจะบอกหมดเลยว่าตำแหน่งตอนเริ่มฉีดเนี่ยต้องฉีดตำแหน่งนี้แล้วพอจะจบงานเนี่ยก็ต้องมาฉีดอีกตำแหน่งหนึ่งดีจังนะครับถ้าเกิดลงในหลักสูตรกระทรวงเนี่ยผมคงไม่ต้องมาถามกันในคลิปนี้แล้วครับว่าแต่จะเอาไปใส่ในวิชาไหนดีครับกพอสปชสรน <laughs> เกิดทันเม้นบอกทีด้วยนะครับอีกเรื่องที่ผมไม่รู้นะครับคือต้นกำเนิดจริงๆของที่ฉีดตูดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ยุคไหนอาณาจักรหรือชาติใดสร้างแต่ตอนนี้ผมว่าที่ฉีดตูดนี่แหละครับซอฟท์พาวเวอร์ของไทยของแท้เอาจริงนะครับต่างชาติเนี่ยหลายคนมาเที่ยวแล้วติดตูดกับที่ฉีดใจเอ้ยติดใจกับตูดเอ้ยติดใจกับที่ฉีดตูดเอ้ยถูกแล้ว เราผลักดันดีๆนะครับบุกตลาดโลกได้เลยนะครับและอีกวิธีฉีดตูดนะครับที่พีคที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาเกิดที่จีนครับผมซูสีได้เฮาตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีที่ฉีดตูดเลยแต่เธออยากล้างก้นด้วยน้ำสะอาดที่สุดแต่เธอไม่ยอมให้มือเธอแปดเปื้อนแน่นอนวิธีแก้ปัญหาคือให้สาวใช้อะอมน้ำแล้วมา blow job ออกออกคือพ่นน้ำให้ออกมาเป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วต้องแม่นด้วยนะครับพ่นผิดจุดเนี่ยโดนตบอย่างโหดหน้าหนาวเนี่ยต้องอมน้ำให้อุ่นก่อนแล้วค่อยพ่นใครมีเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับไมค์เอ้ยที่ฉีดตูดลองเม้นบอกกันบ้างนะครับ